สวัสดีค่ะทุกคน แม่ดาวจากเพจ Mommy Downy in Japan เองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้เป็นคลิปที่พาพี่อากิไปเที่ยวสวนสนุก USJ หรือว่า Universal Japan Osaka ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่เพื่อนของแม่ดาวนะคะ คือลุงหลังมาเที่ยวญี่ปุ่นพอดี ก็เลยนัดหมายกันไปเที่ยวสวนสนุกนะคะ ส่วนคุณพ่อกับน้องๆทั้ง 3 คนติดธุระนะคะ ไม่สามารถไปได้ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า พวกเราเลือกวันที่ไปเที่ยวได้ดีจริงๆค่ะ เลือกวันที่ตรงกับวันอาทิตย์ และเป็นช่วงที่เด็กนักเรียนญี่ปุ่นนะคะ หยุดพอดีเลย เป็นวันที่อากาศดีมากๆด้วยค่ะ ก่อนหน้านั้นฝนตก 2-3 วันนะคะ แล้วก็มาหยุดพอดีเลย ทำให้คนไปเที่ยวสวนสนุก USJ วันนั้นนะเยอะมากแบบมหาศาลค่ะ ตั๋วที่เราตั้งใจว่าจะซื้อเป็นแบบ Express นะคะ คือไม่ต้องจองคิว ไม่ต้องต่อคิวเล่นเครื่องเล่นเยอะนะคะ ก็ขายหมดเกลี้ยงเลย ทำให้เราได้ตั๋วแบบธรรมดา พอไปถึงนะคะ เนื่องจากว่าพี่อากิเนี่ยมีการจำกัดอายุและส่วนสูงของเครื่องเล่นนะคะ ทำให้เล่นเครื่องเล่นได้เป็นบางชนิดเท่านั้น ส่วนใหญ่นะคะก็จะได้ดูพวกโชว์ โชว์แรกที่ไปดูก็จะเป็นโชว์โจรสลัด แล้วก็เนี่ยค่ะ โชว์น้องไดโนเสาร์ ซึ่งพี่อากิก็ชอบมากนะคะ enjoy สุดๆเลย ส่วนเครื่องเล่นเนี่ยบางเครื่องนะคะ ต้องรอนานมาก เครื่องเล่นวันนั้นนะคะ ต้องขอย้ำเลยว่าวันนั้นนะคะ ซึ่งแม่ดาวเคยไป USJ มาหลายรอบแล้ว ก็เซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะคิดว่าอย่างมากก็น่าจะต่อคิวแค่ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมง ไม่ค่ะ ต่ำๆมาค่ะ 2 ชั่วโมง แต่คิวเครื่องเล่นบางเครื่องนะคะ ต่อสูง 3-4 ชั่วโมงเลยก็มี โอ้ท้อกับคิวซะเหลือเกิน <laughs> แต่พี่อากิก็สู้นะคะ ซึ่งวันที่ไปอ่ะเขาช่วงเช้าก็ดูแบบอึนๆซึมๆเหมือนจะไม่สบายด้วย แม่ก็ยังแบบห่วงๆว่าจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย เล่นได้ไปสักพักก็หมดแรงอะค่ะ อ้อนให้ลุงอุ้มแล้วหนึ่ง ซึ่งจังหวะก็ดีดีอีกแล้วค่ะ ลุงอุ้มนะคะ พอเดินผ่านร้านขายขนมปังไส้กรอก หลานร้องอยากกิน อีลุงก็ไปต่อแถวซื้อให้หลานนะคะ หลานหลับค่ะ ก็ยืนอุ้มหลานพร้อมกับต่อแถวซื้อไส้กรอก ขนมปังไส้กรอกอะค่ะ เกือบชั่วโมง ส่วนคุณแม่นะคะ ก็ไปต่อคิวเครื่องเล่นอีกเครื่องนะคะ ไว้รอ เพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลา โอ้โหเล่นจนหมดแรงนะคะ พอ ตื่นมาก็ enjoy นะคะ จนค่ำถึงจะได้มา เล่นเครื่องเล่นแบบเด็กๆที่สามารถเล่นได้ พวกนี้นะคะก็ยังต้องต่อคิวขั้นต่ำ 40-50 นาทีเลยนะคะ แต่พี่อากิก็รอค่ะ คือแบบใจสู้สุดๆ แม่ก็โอ้โห ยอม ช่วงนี้แม่ก็แบบเหนื่อยแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว คือท้อกับการต่อคิวเหลือเกิน ก่อนหน้านั้นก็ไปต่อคิวเครื่องเล่น เครื่องหนึ่งมานะคะ อยู่2 ชั่วโมง โอ้โห ไม่รู้จะคุยกับลุงยังไงแล้วนะคะ ต่อจนเมื่อยขาไปหมดนะคะ นี่ค่ะ พอมาถึงช่วงได้คิวเข้ามาริโอนะคะ พี่อากิก็ดีใจมาก เต้นดุกดิกดุกดิกใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าได้คิวเนี่ยก็คือ สองทุ่มสิบ นาทีแล้วนะคะ ได้เข้าไปเล่นแค่ เครื่องเล่นเครื่องเดียว เพราะขณะนั้นก็รอคิวตั้ง 50 นาที โอ้ย หมดวันหมดแรงเลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ Mommy Downy in Japan ค่ะ